มื้อนี้เฮาว่าเฮาสิไปหาเซอร์เบ็ดครับพี่น้องมื้อนี้เฮาว่าเฮาสิไปหาเซอร์เบ็ดมากับเซียนฟิวเซียนบุ๋มครับพี่น้อง
ยังมาสวัสดีครับอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่แล้วครับพี่น้อง ไปเบิ่งทางนั้นบัดนี้ทางนั้นผมก็ใส่หลังหนึ่งครับพี่น้องพี่น้อง
ปลาผู้รักษาปลาหมอ
ป่าผู้รักษา
ปลาพยาบาล
โอ้ว่าแม่นสิบ่มานั่งรอบกองไฟ
แล้วครับพี่น้อง
ยามค่ำคืนครับได้ยิหะกันเลยเอามาเดี๋ยว
หมูหวดดิ
ไป
เปียว
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนำเด้อครับพี่น้องกับตอนนี้ก็อยู่กับช่องผู้บ่าวไทญ้อ Channel อยู่กับช่วงรายการวิถีผู้บ่าวไทญ้อครับมื้อนี้ อีเตอ กระปูนี่มือทีมงานแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เฮาว่าเฮาสิไปหาเซอร์เบ็ดครับพี่น้องมื้อนี้เฮาว่าเฮาสิไปหาเซอร์เบ็ดและก็วางแผนว่าหั่น ยามกลางคืนกะสิ <laughs> ยามกลางคืนกะสิอันไปหาคุดจิโปมอีเตอพี่น้อง
คือปูนี่มือ
กระปูในมือนั่นรุดแล้วพี่น้อง ก็เห็นให้มันหนีบเนาะ ครับมากับน้องย่อแล้วก็ทีมงานอีกชุดหนึ่งก็ไปทางนั้นแหละครับเอา ย่อสวัส
พี่สีแดงตกน้ำพี่น้อง
ย่อสวัสดีนะย่อ
นะครับ สวัสดีครับ
ไปครับไปเฮา ก็เฮาว่าเฮาวัง
แล้วครับพี่สีแดงตกน้ำ
พี่กระเดือกก็ตกน้ำแบบนี้ ชีวิต พอแล้วพอแล้ว
พี่สีแดงเน่าเลยไอ้
เฮาว่าเฮาวางแผนไว้ว่าอันเฮาอันเซอร์เบ็ดครับพี่น้องเฮาเซอร์เบ็ดแล้วเฮาก็สิ
หาดินมาใส่ก่อน
เฮาเซอร์เบ็ดเฮาก็สิไปอัน ซับจิโปมพี่น้องครับไปหาซับจิโปมยามมื้อแลงนะยามกลางคืนน่ะน้ำเสียงมันก็
โอ้สุดเลยไอ้
ซับอันนี้หลุมมันครับพี่น้องเฮาก็เซอร์เบ็ดไว้นำซะก่อนนะครับพี่น้องไปเบิ่งครับพี่น้องว่าเฮาสิได้ปลาหรือว่าสิมานอยู่ฮะพี่น้องมื้อนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อครับพี่น้องแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับพี่น้องก็ไปครับพี่น้อง คือเก่าครับไป เด้อครับ
เกาะครับ
ไปแล้วครับ
เกาะแล้ว เกาะแล้ว
เฮามาหาใส่เบ็ดกบครับพี่น้องนี่ครับเนาะ
ครับ ไม่ใช่บัดเดียวครับ
นะใส่เบิดอยู่หาครับ70หลังครับพี่น้อง โอเคครับ
โอเค
ครับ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 
มาครับพี่น้องบัดนี้ เฮาก็สิมาหาเบิ่งมองเซอร์เบ็ดกบนะครับ
ครับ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 
เฮาว่ามองนี่ล่ะคือแล้วนี่
ครับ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 
กูละเมื่อยครับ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 นะ มองเลยเหรอเฮ้ยแต่คือ
ไปอยู่กันนะพี่ครับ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 
กูละไปหาทางทีมงานซะก่อนครับ
ครับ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  เมื่อเอื้อนเอาอะไรกี่เดือนเลยเอาแล้วไป
เอาเหรอเฮ้ย ไป
ครับครับครับ
ถ่ายเลยถ่ายเลย ไปหาถ่ายเลย
รักใส่ได้ป่านะ
คันพ่อกับโคตรเด้อ
บอกกันโอ้ย พยายามมากกับพันกูได้กับพันกูได้ ใช่เลยเมื่อกี้มึงอย่างหาย
อย่าเถียงกันครับทีมงานอย่าเถียงกันครับ
เพื่อนลูกพี่นะ ไปหุ่นเฮา
เออบุ้มไปก็ไปดอก มึงซื้อเร็วๆก่อนนี่ เบ็ดปลาถ้าเราลงจากมาอยู่มึงย่อมึงซื้อเบ็ดปลาอยู่ฮะ
ใส่เบ็ดปลาทั้งเบ็ดกบ
จำมองในมึงอย่าว่าดิมึง
เออกูจำอยู่ดอกข้างๆกันเลย
พี่กบเลย
อย่าว่าได้มึงมา
ไทยพ่อ
เซียนทีมนะครับนี่
เออเขาจะถ่ายแล้วมั้งไอ้
เออครับพี่น้อง
เอาไหม
เฮาเสิร์ชแล้วเด้อครับพี่เด้อ
เอาเบี้ยปลามาจากสองหลังลูกเอา
หลังหนึ่งครับพี่น้องเอานั่นเสียบเบ็ดซ้ำกับฮัก
อู้ เอา
เอาเสิร์ชจำในเด้อล่ะ
ยังล่ะบุ้ม
ระวังเด้
มองเบ็ดปลานี่
เอามาสองอัน
ระวังเด้อ
นี่เบ็ดกบอ่ะเอียงมึงจำโม
นี่ครับพี่น้อง
โง่ครับ
นี่อันนี้เบ็ดปลา
ว้าว
บรรยากาศครับบรรยากาศ พี่ครับพี่น้องทางพี่เบตาเซอร์อีกครับพี่น้อง พี่บุ้มบุ้มเอามาเสิร์ฟพี่หลังหนึ่งบุ้ม เออมึงถือค่ะจันเนี่ยปีเตอร์เสือโอ้พี่ทางพี่เปตาเซอร์
ใส่ออกมาเนี่ย คืออย่างนี้
คือเฮาเสือเบ็ดกบเบเลยนะมูนี่ไปเบิ่งกันครับนี่มากับเซียนฟิวเซียนบุ๋มครับพี่น้อง
ยังมาสวัสดีครับอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีแล้วครับพี่น้อง ไปเบิ่งทางนั้นบัดนี้ทางนั้นผมก็ใส่หลังหนึ่งครับพี่น้องใส่หนองซะข้าเจ้าก็ขออนุญาตข้าเจ้าเลยเนาะเพราะว่าไอ้บางหันข้าเจ้ากับ เจ้าของหนองซะข้าเจ้าหันละครับ
อ่ะ
เอาฟิวเซอร์
เป็นกบนี่ มึงจะเอาเป็นป่าสิเป็นกบบ่ได้ดิ
พี่ ฟิวเขาบอกมาเสิร์ชทางป่าเนี่ย
เอาดิ เอาดิกูบอกมึงให้มึงนี่พี่
ฟิวเบิ่งสิหาให้นี่ พี่ครับบรรยากาศเบิ่งเอาโหลดครับ
เดี๋ยวตัว
พี่ครับพี่น้อง
หมาแล้วกิน มึงเอาใส่เบ็ดป่าดิ
นี่
นี่
ได้แล้วนี่ครับพี่น้องอุ้ยที่นี่เป็นตะคืออยู่พี่น้องเบ็ดกบครับ
กูเขาเคยมาใส่เลยต้วน
นี่เด้อ
ก็เขาเคยมาเสิร์ชแล้วเสิร์ช เอา
ใช่เนี่ย
ถือเอานะกับแน่ เคยมาเสิร์ชกับเสิร์ชเลยเฮา
โง่นี่แหละ
เอาครับพี่น้อง เซียนฟีอันโอ้
กบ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 
เซียนทีมกำลังเฮ็ดมองกบนั่งพี่น้องเอ้ย
มันโมเมน
ตุยตุยตุย
เออเซียนตุ๋ยลืมเซียนตุ๋ย
วิถีชีวิตแบบบ่หิวบ่อยาก
เอา น้ำสาดเซอร์แน่
ชีวิตแบบบ่หิวบ่อยากเต็มหมดหม้อ
ยืน แต่งก่อนแต่งก่อนไอ้
เอาน้ำสาดแต่งทางนั้นเซียนย่อครับพี่น้อง ทางนั้น
มันมาบัด
เซียนย่ออู้พี่หนักลูกกบไหลๆเนาะ
ตอนลูกวัดหน้ามา
พี่ครับพี่น้องเซียนย่อทางนั้นครับเซียนย่อเสิร์ฟเบตเตอร์
เบ็ดกบก็เป็นปลาครับ
เอากระปูฮะเอากระปูฮะ
ก็ให้ซื้อไม่ปลาเนี่ยเขาให้ปลาดุกมาปล่อยอยู่ตัวหนึ่ง
โอ้ยชีวิต
ปลาอัน
อันนี้เซียนบุ๋มครับเซียนบุ๋มถ้า อันนี้เบ็ดครับอันนี้เซียนทีมกำลัง อันนี้
ซักผ้า
<laughs> อันนั้นทางนั้นเซียนฟิวครับพี่น้องเซียนฟิวใส่เบ็ดปลาครับใกล้ๆกันเลย
ยืดมาบังระยะห้อง
ได้ยินว่าเซียนทีมนี่เอาอัน
ปูที่กินอย่าใส่ลึก
เอออย่าใส่เลิกเอาลอยขึ้นแน่ พอนั่นละพอแล้วสนั่นละ
ทำนั่นละ ทำนั่นละ
เออเซียนฟิวครับใส่เข้าไป
เอาซ้ำไรกับปูที่กิน
พอแล้วพอแล้วนั่นละเอามันมาเด้ออีปูใหญ่ตาใหญ่
วิธีเสิร์ฟเบ็ดปะเบ็ดกบเบ็ดเก็บ
เอาเบิ่งเซียนทีมเสือเบ็ดกบ
แหมบาดปลาตัวบาดดี หนึ่ง 45 องศา
นี่กะปูแม
มื้อนี้ผู้ใดกางเกงบ่เปื้อนบ่ให้เมือนำ
โอ้
เฮ้ย
กูย่างเมือก็ได้ดอกหวา
เออเนาะ
ปูยี่ไปย่อ
ยาย ใส่ความเตี้ยความสูง
นั่นล่ะถึกแล้ว
45 องศา
บ่ต้องเอาสูงหลาย นี่พอดี ทีมพอดีเลย
นี่ขึ้นต่อหน้าเลย
เอาอันนั้นนำ เอาอันนั้นนำ
กลัวกบมันโดดบรีดอก
นี่
เอาอันนั้นนำ
กลัวมันลงคือเก่า
เอาอัน
ปู
บ่เอาน้ำสัดขึ้นนำ
เอาเด้อ
ไม่น้อง น้องคือเฮ็ดอันนั้นแท้
อ่ะ
เสือกันนี่ บ่ เอาน้ำสัดขึ้นนำเออ
น้องคือเฮ็ดมอแท้
นั่นล่ะ ถึกแล้ว ถึกแล้ว
ไอ้เนี่ยมึงเฮ็ดนั่นนี่นี่ กบมันสิหมื่นตุรี
ความสูง 1 นิ้วชี้
บ่ตุเออ นี่มันเป็น
ไม่ต้องเอาเด้อ
เซียนเนาะ เซียนเนาะ ไปจังหาเซียน
เขาเก็บให้มึงเลยนะ มึงอย่างมาเอา
เซโนครับ สวัสดีครับ เซโน มื้อนี้เดินทางต่อครับพี่น้อง ไป ใส่ใหม่ทุ่งนาเฮาบัดนี้
โอ้
เออ นี่ครับน้อง บักตะกบครับพี่น้อง เอาบักตะกบ ให้พี่น้องเบิ่งครับ
อยู่ท้องได้แล้วอย่างหน่อย
ฮะ
อย่างหน่อยก็อยู่ท้องได้
เออ อยู่เถอะ อย่างหน่อยก็อยู่ท้องได้แล้ว บักตะกบครับพี่น้อง นำทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮา
ปาน
บรรยากาศดี
ปาน
ดี บัดนี้เฮาก็สิไปให้อัน
นะ
ไฮ่ทุ่งนาครับ แล้วเฮาก็สิเสิร์ฟไว้พุ้นล่ะครับ แล้วเฮาก็สิเสิร์ฟมานำห้วยเด้อบัดนี้พี่น้อง อันเบ็ดเฮาก็หลายหลางอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มพุ้นล่ะครับ แล้ว ยามจักสองเทื่อเนาะครับเนาะ สามเทื่อ พี่น้อง ไป ไปนำกันครับ มันเป็นพีเตอร์เนาะ
มือกับบอกอะไรเลย
โหมันไงเฮ้ย
กะปู
เปิดทีนี้
มาครับพี่น้อง
เอาดิ
หลังแรก
เปิด
หลังแรกบ่คือครับพี่น้อง หลังแรก อย่าเสียงดังหลาย
คือบอกกะปูไปเทก่อน
เทแล้ว เทแล้ว อย่าเสียงดังหลายเด้อ ครับพี่น้อง บัดนี้เฮากะสิไป อันเตอเกาะ
สวัสดีครับ ยามมื้อแลง
เฮากะสิไปอัน
หาขี้โป่ม
หาขี้โป่มทาครับพี่น้อง หาขี้โป่มทา อุ้ย
เฮ็ดเป็นที
ติโถ
โน่โน่นะ จริงจัง
นั่นล่ะ กบตัวบักใหญ่นั่นล่ะ มันยังบ่กิน มีอยู่
กบโดดขึ้นตัวบักใหญ่ทีม
กบตัวบักใหญ่หนึ่งทีม น้อง
อุ้ย อุ้ย
อีตัว
อุ้ย
ปลาอะไรนี่
พูดเดี๋ยวไอ้
กบปลา มาครับพี่น้อง มาเบิ่ง เฮาสิได้เติมเมือกินอยู่มื้อนี้ มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง อีเตอร์อยู่นี่ก็ร้อนนะบ่ร้อนบ่ร้อน
เก็บไว้มึง
อย่าฟ้าวเก็บอย่าฟ้าวเก็บ
ถือนี่นะไอ้
เฮาก็ยังได้อันกระปูอยู่หั่นนี่คือบ่อัน ซับไว้อันเสียมอันนี้ซับไว้เถียงก็ได้ตัวเฮามาปักหลักอยู่เถียงค่ะพี่น้องคุณ ดังให้มันติดเด้อโน่หนาวอยู่นี่ เป็นหนาวๆครับพี่น้องมื้อนี้นะเฮามาปักหลักอยู่เถียงเฮาก็สิ ยามรอบแรกทางนี้ซะก่อนทางนั้นเฮาจะไปยามครับ รอบเดียวเลย ครับพี่น้อง อู้พุ่นน่ะกบน่ะ อู้เสียงกบไหม อีเถอะ
ครบยัง
โอ้
เห็นปะ
พี่น้องครับ
กูแค่ติดกูทิ้งใส่กันเลยวะ
พี่น้องครับ พี่น้องครับเบิ่งเอาลูกครับ
เก็บไว้ยังบ่ฮอดยังบ่ฮอด
กบใหญ่ครับ พี่น้องครับ กบใหญ่ครับไปแล้วครับ
มันก็ได้กระปูไปย่างที่นี่นะครับ
ได้อยู่ดอกกระปู
กันนี่กัน
เอาจับเอาเหรอแม่ เอาคือเอาไปเอาของมานำหานี่
โนโนโน
โน้ของมาไหนโน้
เฮ้ยเอิด ดึงลงไป
ฮะ
เอิดดึงลงไป
ดึงเถอะ
นี่อยู่หันไปคอยอันนี้
หุ้ย
นี่
เอียนหาครับพี่น้อง
นี่ดึงลงไปนี่
เอียนหาเดี๋ยวนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเอียนฮะ
อุ้ย
โอ้
งูเอียน
มันนอนเรา
งูเอียนครับพี่น้อง
มันดึงลงไปเนี่ย
งูเอียนหักว่า
มันเอาจนเบิดเลย
ปล่อยแล้ว ไปเนี่ย
เดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าเดี๋ยว
อุ้ยนี่ไปเลยเนาะ
จะมาเจอเธอเดี๋ยวจะมาเจอเธอเดี๋ยวฮะโอ้
เฮ้ย
โอ้
ไปเลยล่ะ
ก็คือดึงไปหักแท้
ไปล่ะโอ้พี่ ต่อพี่
โอ้ ป่าชิดเด้นี่เนาะ
ไม่ไปสิบคิดว่า
แม่นแม่นป่าชิดพี่น้องตอนนี้
เบ็ดกะฝีมือพันเอิร์ด จานหลง
เอาไปเหรอแม่ไปก่อนกูบ่จักได้ว่าสู่เสือกันเลย เฮาอัน
โอ้ยเขาดังไฟไว้ดิ
บ่เป็นตื้อดังว่ามันสิไปกันเลย
นี่หลังนี่ก็ร้อนเพราะอยู่
ร้อนคือกันอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าจะเกาะจะมาเกาะ
ก็
จะมาเกาะเธอเดียวเฮา กลับมาเฮาจะมาเกาะเฮา
อุ้ย
แต่ว่าเฮานี่
อ้อไม่คุ้นเอาไปนี่ไปเบิ่งพูด
เฮาอันนี้ซะก่อนเนาะ บ่ต้องอ้อมเฮากลับคืนก็ กลับคืน
ลอยน้ำอยู่
นะบนเนี่ย
นี่อย่าไปเหยียบแม่บุ๋ม
ลอยน้ำใคร
บนเนี่ย
เหนียวเบิดคือกันครับพี่น้อง โอ้
อันนี้
เบ็ดกบมึงก็เอาคืนอหลีเนาะ
อันนี้
โอ้ หาครัวมันนี่ คุณเอา
ไปไปเร็ว
มาครับพี่น้อง ตอนนี้เฮายังบ่ได้จักตัวมาเบิ่งว่า เฮาสิหมานอยู่ครับพี่น้อง <laughs> ไปไปไป
นี่เยอะ
มามา
เอา
นี่ข้างในนี่
นี่ตัวนึงนี่เร็วๆนี่นี่ เร็วๆบุ๋ม ไปแล้วเฮ้ยไปเบิดแล้ว
เฮ้ย
ฟังเสียงฟังเสียง
นั่น
ฟังเสียงเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
เฮ้ยไปลงเออ
ได้อยู่ได้อยู่ฮะ
ไปเถอะครับไอ้
ได้อยู่ฮะ
ไหน
ขวดดิ
ก็เลยเอามาเดี๋ยว อุ้ยบัก บูมนี่เนาะ บักบูมนี่เนาะ
ตายอ่ะ
ขวดอยู่ก็เลยฮะนี่
เดี๋ยว
เอ้า บ่มีหอดขวดบัดนี้
ว่ามันก็ไม่กันเลย
กูก็ อยู่สวยเก็บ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  พูดไม่
บ่มีหอดขวดพี่น้องนี่ดิได้อีแล้วได้แล้ว
สวย
กูจะรู้ว่าบักหลอดนี่
บ่
กูจะเป็นห้อยเลย
ขวดได้แล้วสอง
จะเป็นห้อย
มันก็บักกินเนาะเลยนะ
อยู่ขวดได้แล้วครับพี่น้องพอได้ขวดแล้วอยู่ขวด
ก็บักกินนะบุญ
มาจริง
เป็นอะไรเป็นอะไร
ไฟมึงบ่มีไฟหาเลย
ห้องดัง
ถึกอยู่
คลิปอีสัตว์
ถึกอยู่ฮะ
จะถ่ายทำกัน
ได้ถ่าย ฮึ
ด้านกล้องครับพี่น้อง
ถึกอยู่
บอยครับ เนี่ย
กูได้ถือกัด
พี่น้องนี่ได้แล้วครับพี่น้องตึง
ถือกัดครับพี่น้องถือกัด
มาเบิ่ง ฮะ
โอ้ครับ
ครบเต้นอยู่กันเลย
นี่เสียงกบอยู่แบบนี้
เดี๋ยว
โอ้ยสู
ยังไงบ่
โอ้ย
ใจหน้าตาจัน
ยังคุยน้องขวางทางเลย
ฮะ
ลงไปสิ
อู้ปุ่นละกบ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  ไปละ
เดี๋ยวกลมติดกลม
ไปไป
กบกบกบติดกลม
พุ่นนะเฮ้ยตาควายนอนขวางทางล่ะสองตา
ดีแล้วมึงมาชนกูกูเอาอีอ่ะ
ก็ยายดอก
เว้ย
เอา
โอ้ยยานแต่มันบ่ได้อยู่ในทางเอ้าขวางทางอีหลีบ่เฮ้ย
ไปมึงอ่ะ
หมุนแล้ว
บ่กลับคืนน่ะเฮา
ไปโน่น
เนี่ยอะไรตรงนี้
บ่แล้ว
นอนขวางทางนั่นเลย
เอา
เอานี่มาก่อน
มันลุกซื่อๆมันลุกซื่อๆ
ไปเถอะมั้ย
เออ
บ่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 มันไกลได้สู
ไปทางนี้ละไปดู
ผมจะได้
มามามา ควายกันแล้วขวางทางอุ้ยขวาง
ยอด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 
อีน้องไก่อยู่ไหน
อยากเอายาให้หมอ
จะมาถอยเลย
สับยาวได้หมอ
สมัครเลยนะไหม
เด้
เขาดิ
ยังไม่ยอย
ยอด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 ไปแม่เพื่อเลี้ยงควาย
ยอยมา
กูเล่น อย่าไม่อะไรเลยมึงเนี่ย
เออไปไปเลยอย่าไปหยอกมัน
อย่าไปหยอกมัน
ไปหมด
มึงหวงลูกมันซื่อ
นั่นนั่นนั่น อุ้ย
ไป
กูเด้กู
มันจะยานมัน
เจ้าจักรยานมันมาแบบนี้
บ่กล้าดอกกู น่ะเห็นบ่นั่น เดี๋ยวสุธาอยู่หันเด้อค่ะสัน กูสิไปทางพี่ บ่กล้าเด้อ บ่กล้าสู บ่กล้าดอกกู ไป พอแล้ว
ไปเลยไปเลย
โอ้พี่น้อง ชีวิต <laughs> รันทดคัก
ใครก็เศร้าเศร้า ใครก็เศร้าแต่เศร้าไม่เศร้าอย่างเดียว
อันมัด เซอร์เวสก็ได้ฮอดบ่ได้ อู้พุ่นน่ะปลาพี่น้องครับไปเบิ่งกันว่าสิได้อยู่พี่น้องเด้อคือว่าถึกปลาปีเตอร์
ไป
ไปแต่ละคนนี่แม่ง
เริ่มเปียกอีกกูอ่ะ
กันนี่ล่ะ
ครับ
ปลาเตอร์
ไป
ว้าย
ปลาหมอ
พี่น้อง
ปลาผู้รักษาปลาหมอ
ปลาผู้รักษา
ปลาพยาบาล
โอ้ยว่าแม่นสิบ่หมานหมานตัวเดียวแค่แลพี่น้องเอ้ย
ถือจิโน่
ก็ยายดอกเฮา
หรือปวดขี้
เอาไปอัน เฮาเอาไปอันรวมอันกับอันซุ่มอยู่เฮือนเนาะครับพี่น้อง
เอาซุ่มอยู่นั่นเห็นบ่เบิดน่ะ
นี่ครับพี่น้อง มาครับมันๆครับพี่น้องมันๆตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่
เหี้ยแท้
เบ็ดหนึ่งล้างกับปลาหนึ่งอัน
อยู่
เหี่ยแล้วมึงด่า
ครับพี่น้องนั่งรอบกองไฟ ยามค่ำคืนครับ
อะไรบุยหาซ้ำบุยหานี่
<laughs> ยามค่ำคืนครับพี่น้องจี้เขาจี้กับปูฮ้อนๆบรรยากาศเย็นๆ
รูบา นอนป่ะ แต่ว่าเดี๋ยว อีสัตว์เหี่ยเลย
มาครับพี่น้อง
ยิงไม่เหี่ย
จี้กับปูฮ้อนๆบรรยากาศเย็นๆพาไปยามปลายามเทื่อสองครับพี่น้อง
เอาขี้กระเดือดมาจี
ครับพี่น้อง มาครับ
มากินที่กระปูทอดนะครับ
ห่านี่ไม่ดึงโมเบ็ดกูขาดเลย
นี่แหละครับพี่น้องวิถีชีวิตบ้านเฮาครับ
โมเบ็ด
บ้านๆครับ
เถียงนาครับเอาครับพี่น้องนี่เด้อผลงานเฮาจิ
กูขาดเลยลูบ้า
ปวดเหี่ยวครับ
โปม ผลงานเฮาได้สำนี้แหละกะเฮาก็สิเอามาจี้กินนี่ล่ะมื้ออื่นเช้าเนาะไปพ้อมื้ออื่นกันมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้อง
ครับ
ยามนี้เฮา
มึงดานี่ผมลอกไปหากระปูบ่ได้อีนี้ครับ
วังหันนี่
ปวดขี้ปวดหัก
วังหันนี่
บ่ต้องมาใส่
คือยามตอนนี้นี่บ่มานครับพี่น้องมื้ออื่นเช้าพ้อกันว่าสิมานอยู่ฮะ
แม่ครับ
คันบ่มานเฮาก็สิเอาคลิปลงอยู่เนาะไป
ลงรถ
มันประมาณกันเยี่ยงมันเห็นเยี่ยงมันเห็น เยี่ยงมันเยี่ยงมัน
มาครับพี่น้อง ยามเช้าๆ มื้อนี้ โอ้ย ตื่นบ่ทัน สวยซ้ำพี่น้องครับ ไปยามเบิ่งยามเช้าๆ คันบ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยว
ตัวนี้ก็ส่ำเก่าครับพี่น้อง บ่คือ มากับน้องทีม ไป ย้อนกัน เจอไว้จากหลัก บรรยากาศยามเช้าๆ ครับพี่น้อง หนาวแล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้ย หนาวแฮง มาเบิ่งว่าเฮาสิได้เตอกินพี่น้องมื้อนี้ คันบ่ได้เตอกินกะซื้อปลาดุกครับพี่น้อง ซื้อปลาดุกปิ้งเอา วิถีชีวิต ไปครับพี่น้อง ไปท่าเบิ่ง โศกโศกครับพี่น้อง เห็นงูครับพี่น้อง งูตัวน้อยๆ เห็นนะครับพี่น้อง นะครับ ครับ เห็นนะครับพี่น้อง งูนะครับ เบิ่งเด้อ ครับพี่น้อง เอ้ย โศกโศกครับ พุ้นทางนั้น น้องทีมยังบ่ได้เตออยู่ครับพี่น้อง สรุปครับพี่น้อง คือว่านะครับ ของตลาด ไป ของตลาดครับพี่น้อง บ่หมาน ได้ปลาเข็งน้อยตัวเดียวครับ เมื่อคืนนี้ โอ้ ชีวิต ชีวิตอีหลีครับพี่น้อง บ่หมาน บ่หมาน บ่หมานอีหลีพี่น้อง บ่หมานก็บ่หมาน บ่หมาน บ่หมาน บ่หมานก็บ่ได้อีเตอร์พี่น้อง
เหือมาบ่ได้
หากได้กะปูอยู่ตัวหนึ่งนี่เด้
มาก็ต้องวิธีบ่ได้
เออ ไปครับพี่น้อง ไปเฮ็ดแนวกินพุ้นล่ะ คือว่าครับ ของตลาดพี่น้องครับ สรุป
ก๋วยเตี๋ยว
สรุปเนาะ
ก๋วยเตี๋ยว
เออ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวคือเก่า สรุปก๋วยเตี๋ยว <laughs> อาหารที่อร่อยที่สุดทุกวันก็คือ
ก๋วยเตี๋ยว
เออ บ่ต้องเฮ็ดยากเลยเนาะ
ปรุงซื่อๆ
ปรุงเข้าไป เออ ปรุงซื่อๆ แล้วก็กินเนาะ เดี๋ยวไปหาเถาะ มันบ่หมาน ไปหาเมื่อคืนนี้ก็บ่หมาน โอ้ ชีวิต นี่แหละครับพี่น้อง เขาเอิ้นวิถีชีวิต เฮาหวังไว้ว่าเฮาสิได้ปลาก็บ่ได้ เฮาหวังไว้ว่าเฮาสิได้กบก็บ่ได้ครับ นี่ล่ะบ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮา วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับ บางเทื่อก็ได้ บางเทื่อก็บ่ได้ เฮาบ่ได้เป็นไปตามเป้าหมายของเฮาครับ เฮาหวังได้ปลา แต่ว่ามันก็บ่ได้ ก็คือว่าล่ะครับพี่น้อง ก็คือชีวิตเฮานี่ล่ะครับพี่น้อง ชีวิตเฮาหวังหั้นหวังนี่ มันอาจสิบ่ได้ตามที่เฮาหวังก็ได้ครับ กะมื้อนี้กะขอจบลงเท่านี้ครับพี่น้อง กะขอกราบสวัสดีครับ